หนูนายกเอาแบบนี้เหรอ
ค่ะ
แบบนี้เหรอมาม่า
เอากินข้าว
ให้หนูหน่อยแบบนี้
ค่ะ กินข้าวก่อน
แบบนี้ด้วยอ่ะ
เอานางเอกกินข้าวนางฟ้ากินข้าว
อู้ ส่วน
กิน
Vet jag på lå. Vet jag alltså på det här.
กินข้าวก่อนค่อยดูเบบี
รออยู่ตรงนั้นแข็ง
อ่ะกินข้าวก่อน เร็ว ให้อ้ายรับสายกระบุญยังว่า บอกเขาว่าขี้เมาโทรมาก็แล้วแต่นะถ้าแฟนสงสัย เอากินข้าวเร็ว
ก็
กินลาบหมูค่ะน้องหนูนากินลาบหมูวันนี้ นางฟ้าเอาออกก่อนได้ไหมคะ ไม่รู้จะเล่นอะไร อ๋อ กินลาบกินข้าวแล้วก็มีน้องหนูนา มีสะระแหน่ค่ะสะระแหน่แล้วก็หมากแรดิดหมากแตงเอาผักให้นางสมิละ
I got it.
อ่ะกิน กัน
I got it.
วางไว้ตรงนั้นแล้วก็กิน เอาชาร์จแบตเตอรี่ให้แป๊บหนึ่งกินข้าวก่อนเดี๋ยวฟาร์มูดมา
I got it so. I got it so.
ชาร์จแบตเตอรี่ ให้
I got it so.
กินข้าวก่อนค่อยเล่นฮัลโหล กินข้าวก่อนค่อยเล่น
I don't know, I don't know,
ลาบหมูนะ
no, no.
ชิมสิเป็นไงบ้าง
อร่อยอ่ะ
ยังไม่ได้ชิมเลย อ่ะชิมดีๆเอาทิชชู่ให้ บอกป้านะสิมันอร่อยไหมลาบหมูนะ อร่อยป่ะคะ กินเลยดิ อ่ะนางอยากกินลาบหมู
มาเผ็ด
มันไม่ได้เผ็ดนะมันไม่ได้ใส่พริก
ไม่เผ็ด
นิดหน่อย
นิดหน่อยเผ็ด
นิดหน่อยเผ็ด เป็นไงบ้างอร่อยป่ะบอกกับป้านาสิ
แซ่บ แซ่บ
แซ่บค่ะ
แซ่บค่ะ
อย่าทำแก๊ะแก๊ะไม่ชอบกินก็เคี้ยวดีๆไม่ใช่แจ๊ะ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 
Doggy บอกไม่ทำแบบ นี้
โอเคโอเคโอเค
แบบนี้ Doggy ทำแบบนี้
อืมอืม ดอกิจบอกให้กิน ดอกิจบอกไม่ให้กินข้าวแบบนี้ คล้ายๆแบบลมหลอดคอเด็กเขายัง กะคำนวณอะไรไม่ได้มิฉะนั้นการกินของเด็กปล่อยให้เขากินไปเลย เมื่อกี้ กินไป โอเคค่ะมามารับทราบค่ะ กินหมากแรดิบด้วย โอเค
ไม่
ไม่ค่ะมีค่ะไม่พูด
Mia.
บอกป้าป้านานะสิคะว่ามีหมากอะไรบ้างกินข้าว ให้ป้าป้านานะกินข้าวด้วย
ผักสะระแหน่ใส่มาใส่สะระ ผัก ผัก หอมสะระแหน่
หนูชอบสะระแหน่ไหม
อืม
บอกป้าป้านานะสิว่าอร่อยไหม
อร่อย
หนูก็บอกผักไทยอร่อยมากค่ะ
อร่อยมากค่ะ
ผักไทยค่ะ ดีใจไหมได้กินผักไทย เอาป้านากินด้วยสิคะ
มาให้ หนูมีไหม กิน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 mycket power มาใส่กินmycket är när det går bistå så här. Men inte så här. Nej, men inte så där stor. Men bara så här. Det här är stor. Men vi vill inte ha så här stor, bara så här stor. Nej, så här stor. Det här är pyttelite, pyttelite, pyttelite. Och pyttelite, pyttelite och pyttelite. Och stor. Och stor. Vi måste vara så här, inte så stor, så här.
Och så här.
กินไปเลยกินไปเลยกินก่อนค่อยพูดก็ได้ค่ะ
Eller ja.
กินข้าวแล้วค่ะบอกว่าป้านาอร่อย กินข้าวกับหนู
Hallå, men pappa no.
แซ่บมากเลย
Så vacker.
กินกับหนูไหมคะ
Du nunca dina toto pappa. Mm. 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 Där. Not bra. Det kommer den här skalan byta på Jag ska byta monomon. Okej, okej. Det är inte så tokigt. Yes, I kunde. Yes, I kunde. Yes.
กินหมากแกดิบด้วยเนี่ย เพื่อนในวงเรา เขาเล่าว่าน้องเลิกแฟน ฐานะกำลังคลอนแคลน ถูกแฟนตัดรักตัดรา ฐานะแฟนเก่า ให้เจ้ารับสายกับบุญยังว่า บอกเขาว่าขี้เมาโทรมา ก็แล้วกันนะ ถ้าแฟนสงสัย เอาหมามาไม่ร้องแล้ว กินแรดิชด้วย
ไม่
ลองชิมดูก่อน
ไม่หนูไม่อยากกับวันนั้นหนูไม่อยากกับวันนี้เพราะว่ามันมีสาระแหน่
ก็กิน อ๋อ เพราะว่ามันมีสะระแหน่ โอเค <coughs> หนูชอบสะระแหน่ นางชอบสะระแหน่ อันก็กินแบบนี้ก็ได้นี่คะนี่ นี่
โอเค
รสชาติเป็นไงอ่ะข้าวเหนียวก็จิ้มเอา อ่ะ รสชาติเป็นไงบ้าง สะระแหน่ อ่ะนี่สะระแหน่ดิ
No, I don't want that.
โอเคอ่ะไม่วันก็ไม่วัน กินไปเลย นี่ข้าวแม่มาจัง อยากกินปู มาอยากกินปูนาบ้านเรา อ่อมปูนา บอกยายทำปูนาไว้เยอะเดือนมีนาเราไปกินกัน ปูนาอ่อมใส่ผักชี หนูจะพูดอะไรดีว่าเป็นแบบไหน มีความรู้สึกแบบไหนกินผัก อร่อยใช่ไหมคะ เอาชิมสะระแหน่อีกทีซิกับหมักแรดิช น้องหนูนาไม่กินแรดิชนานแล้วมาม่าก็ไม่กินนานแล้ว เบื่อ
นะ
เบื่อ
Att så?
เบื่อมาม่าเบื่อหมักแรดิช มาม่ามากิน บักสตอกับ หัวข่า ใบมะกรูด อันนี้ช่วงอะไรคะ ช่วงหนูนาโชว์ใช่ไหม โตขึ้นหนูจะเป็นอะไรคะ โตขึ้นหนูจะเป็นอะไรคะ ซุปเปอร์สตาร์ ไม่ใช่ซุปเปอร์ขี้ตาเหรอ
ไม่อะ
อ๋อ ไม่เป็นซุปเปอร์ขี้ตา
อืม
เป็นซุปเปอร์สตาร์
อืม
เป็นซุปเปอร์สตาร์ก็ต้องฉลาดเรียนหนังสือ รู้จักตัวตนของตัวเอง เข้าใจไหม
อืม
โอ้ sorry
ปะ
มาม่าก็ตัดต้นหอมอ่อนหอมขาวขอโทษค่ะลูก อย่าเอามือเช็ดตาขอโทษมาเอาต้นหอมออกก่อนโอเค
But
อิ่มยัง
Maja.
เอาน้ำไหม กินดีๆกินดีไม่ใช่ทำแบบนั้นจะมาสำลักตายอ้าปากก็ตักเข้าปากเลยไม่ต้องไปทำกั้นใจกั้นอะไรกินแบบนั้น มาม่าก็จะกินอ่อม ทำอ่อมกิน เทียนนี้ เทียนนะเทียนนี้ มีแหงเห็ดกระด้างด้วยนะเนี่ย เห็ดกระด้างดอกคอกระด้ง ย่างลงทงเห็นแต่แหงเต้า มันจะอ่อมเนื้อ อ่อมเนื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วจะกินอ่อมเนื้อ มาจะกินอ่อมเนื้อ กินข้าวด้วยอ่ะเอาข้าวจะได้จะไปซดแต่น้ำมันมาก โย อันนี้ กินด้วยเนี่ยอีกคำหนึ่งกับมักสะระเนนี่ อ่ะ กินได้ แล้วก็ตักมือมาม่าสอนเอาตักลงมาแบบนี้ มันชิ้นใหญ่แล้วลูก อ่ะ ไม่เอา อิ่มเหรอ นี่ มันเป็นอะไร มันเคืองตาหรือเปล่าอ่ะโอเค อิ่มแล้วใช่ไหม
ไม่เอาหนูไม่ใส่ตรงนั้น
มันไม่ใช่หน่อไม้ อันนั้นมันบัก30 กีบมันว่าแม่นหน่อไม้
มาม่า
อิ่มแล้วค่ะบอกว่าป้านะอิ่มแล้วบ๊ายบายค่ะ
มาม่า
จ้า อิ่ม
Ursäkta.
Ursäkta ขอโทษค่ะ ให้กินข้าวกินบักสะระแหน่ อร่อยใช่ไหมคะกินผักไทยอร่อยต้องอยากให้ลูกกินผักเป็นอยากให้ลูกกินอาหารไทยอาหารฝรั่งกินเมื่อไหร่ก็กินได้อาหารง่ายๆกินเมื่อไหร่ก็กินได้ง่ายมากกินอาหารที่มันเนี่ย ที่มัน standard ไปไหนมาไหนกินได้สะดวกสบาย ดีกว่า
Bye bye.
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บจับจับจุ๊บจุ๊บ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะด้วย สวัสดีค่ะด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ